แปด เทคนิคพิชิตงานเสร็จก่อนเวลา หนึ่ง ตั้งนาฬิกาเร็วขึ้น สามสิบ นาที มีเวลาเช็คงานอีกนิดก่อนส่ง สอง ขยันเดดไลน์วันส่งให้เร็วขึ้น มีเวลาส่วนตัวและพักผ่อนเพิ่มขึ้น สาม ลำดับความสำคัญของงาน ทำงานได้ราบรื่นไม่มีสะดุด สี่ เขียนกำหนดการใส่ปฏิทิน ทำให้ครบทุกนัดหมายและกิจกรรมสำคัญ ห้า เขียนเป้าหมายเพื่อเตือนตนเอง เป็นสิ่งเตือนใจและเป็นแรงผลักดันในการทำงาน หก เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำ งานเสร็จครบทุกชิ้นไม่มีขาด เจ็ด ล็อกเอาท์โซเชียลเน็ตเวิร์กและปิดเว็บที่ไม่เกี่ยวข้อง แปด ฝากมือถือไว้กับเพื่อน